กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่สู่คนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel คือเก่าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้นะบ่าวยาวได้เข้ามาบ้านหนองมอน ก็คือบ่าวยาวเข้ามาอัน แจกอ่าอุปกรณ์การเรียนให้นักเรียนแล้วก็ ข้าวต้มขนมเนาะพี่น้องซึ่งก็เป็นอ่า ปัจจัยของอ่าเงินของแม่แก้วกับพ่อสุกอยู่แล้วเนาะทีนี้อ่าบ่าวยาวก็มีโอกาส ที่ว่าเพิ่นได้สร้างบัตรแล้วเนาะพี่น้อง อ่าเรือนครัวเนาะเรือนครัวบ้านหลวงบัดบ้านหนองมอนน่ะ ก็เลยสิมารีวิวให้แม่เลาเบิ่งอีกเทื่อเนาะพี่น้องก็รีวิวให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเบิ่งคือกันเนาะ ก็ อ่าสามหนุ่มคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้สามหนุ่มซุ่มใจ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> เป็นคนหล่อๆเนาะซุมนี้
โดย
อยู่วันจันทร์บ่ได้
เป็นจั่งใด
พี่น้อง
ช่วง
อื
เที่ยวมาหาวันจันทร์อีกแล้ว
มเฮ้มาจังนี่ <laughs>
เอ้าก็วันจันทร์รอดีเด้
โดยก็พากันมาวัดมาว่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
โดยกินข้าวกินน้ำแล้วบ่บ่าวจัน
ก็เป็น ก็ยังบ่ทันได้กินพี่น้องเนาะมาแต่เช้าก็เอ่อถ่ายงานของบ่จันทร์พี่น้อง
แน่ยังบ่ได้กินข้าวเช้าตอนนี้ก็สิเที่ยงแล้วเนาะพี่น้อง
อ่า
บ่จันบ่ขอพรบ่
ก็ตั้งใจว่าสิมาขอพรอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
โอ้
ก็เป็นวันจันทร์เนาะมื้อนี้
อ๋อ
อ่าแต่ก็เป็นวันเกิดของวันจันทร์นำก็ถือโอกาสอ่ามาเข้าวัดเข้าว่าทำบุญเลยพี่
วันเดียวกัน
โอ
น้องเอ้ยมื้อนี้
เอาวัน้จันทร์เกิดวันจันทร์ด้วยกันบ่
แม่น
โอ้มื้อเดียวกัน
อ๋อมื้อเดียวกันกับ
มื้อเดียวกันบ่อ๋อโดย
มื้อเดียวกันมื้อเดียวกันอ๋อ
ทำบ่าวเสียงนี่จ้ะ
วันเที่ยงวันนี้
วันที่เจ็ดเดือนเจ็ด
วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดบ่วันหยัง
วันหยังวัน
<laughs> บ่เนาะ
วันวัน
บ่เสียงนี่จักเลย
วันจันทร์วันอังคารสินะ
วันอังคาร
วันอังคารโอ
อ่า วันอังคารอ๋อ
้ บ่ยาววันเสาร์เนาะ ไปคนละคนบัดนะ
โดยโดย
อืมเพิ่น
มาบุญเกิดวันจันทร์คือกันอยู่แต่ว่า
เพิ่นจันทร์เนาะอ๋อเพราะว่าจะกัน
คือบ่หล่ออ่ะ
ฮะ
บัดก็มันก็หล่อ
<laughs> เพิ่นคือรอติ เขินอีกแล้ว
สิเลี้ยงสิเลี้ยงข้าวดอก
ยังบ่ได้กินข้าวก่อนบัดนี้
เฮ้ย
ยังบ่ได้กินข้าวก็เลยอัน อ่าย่องนิดนึงเนาะพี่น้องย่องหากินข้าวนี่แหละวันเดือนข้าวเอาโอเคเนาะเดี๋ยวอันบ่ยาวไปอัน รีวิวบัตรให้เพิ่นเบิ่งก่อน
ก็เห็น
พักพักยังนี่บ่เสียง
พักมิกพี่น้องเลย
เอาเพิ่นเฮ็ดไว้ยังเพิ่นเอาไว้เฮ็ดยังนี่นะ
นี่ทางบัตรนะบ่เชียงกับบ่ฮู้กันเนาะแต่ว่าที่มาที่ไปนั่น เป็นผักขมิกพี่น้องกินกับลาบ
กินกับละเพิ่น
เนาะลาบต่างๆแก้วผักกระโดกกระโลนหยังก็
โอ
นี่แหละพี่น้องพวกคนพวกลาบชีพเนาะ
้ รสชาติรสชาติเป็นจั่งใดรสชาติ
ลองลองจิ้มดูว่าเชียว
ชิมชิมเบิ่งรสชาติเป็นจั่งใดรสชาติ
ขอขอขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
เนาะ
อืมหืนพี่น้องเลย
หึน
มันเป็นแบบฝาดๆเนาะอ่าฝาดๆคล้ายๆคืออันหมักโคบางอย่างพี่น้องเลย
อ๋อ อืมส้มๆบ่
หมักโคให้
เอาส้ม
บ่บ่ชอบ
เอ้าบ่ส้มบ่ครับกิมิก
มันฝาด
อืม
ลาบพี่น้องเลย ยันได้ยันได้
บาล็อก
ลอยอยู่
ลอย <laughs> บ่เสียงบ่ไปไปแล้วเออ เออ ผักกระโดนก็มีบ่
โลนก็มี
อืมอ๋อผักกระโดนก็มีอยู่พี่น้อง
เนี่ยในขออนุญาตอยู่นี่
อ๋อนี่เด้พี่น้องอ่าเป็น ครัวเนาะ ตอนนี้ ก็ ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้ว <laughs> สบายดีพ่อสบายดี
สบายดีสบายดี
<laughs> โดย โอ้เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่บ่
เออยังเห็ด ต่างนี้สองโมงปริยา
อื ม
ต่างสองต่างสี่คน
โอ้โดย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 
เพราะว่า ตัวนั้นก็สร้างหนึ่งอีก ต่อต่อไป ห้อง ไม่ต่อไปอีกห้องหนึ่ง
โดยโดย
สร้างอันนี้เป็นนั้นโบก กอ พิชินา ทางนั้น เห็ดเห็ดครัวหน่อยไปอีกก็โป๊พื้น
ต่อ ต่อมาอีกบ่พ่อน่ะ
ต่อไปอีกห้องหนึ่ง
อ๋อ
บนบนล่างไฟล่างบวงใช่ไหม
โดยโดยป้าประมาณประมาณเดือนไหนพ่อ เดี๋ยว
ก็ ชิ้นนี้ อีกจักเดือนนี่แหละ เพราะว่า สร้างนานไปย่อเฮือนมื้ออื่นมื้ออื่นคือสิมาลงมือ คือสิมาลงมือเฮ็ดตัวนี้
โอ้สร้างเพิ่นบ่บ่ค่อยบ้างเนาะเพิ่นบ่ได้ต่อเนื่องที่บ่
อืม หมดแล้วบัดสร้างบัดบางเทื่อบัดถือคุ้มเฮ็ดทาง เลยหยุด
อ๋อ <laughs> แล้วอันละอย่างเนาะ
เออสร้างบัดสองสร้างสามสร้างอันอยู่ในกลุ่มหนึ่งอัน้
โอ โดยโดยโดย
คันได้หยุดนำกันก็หยุดเบิดแหละ นะ
อ๋อ
เออหยุดหนึ่งหยุดเบิด
เพิ่นไปเฮ็ดทางบัดนี้เนาะ
เอาเฮ็ดทาง
ค่าทาง
แล้วก็ เบิดคุ้มเบิดแล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดอยู่พี่
โดยโดยอ๋อต่อออกแล้วพี่น้อง
ช่วงหนึ่งมันสร้างผัดติดโควิดแน่ เลยหยุด
สร้างอะติดโควิด
เออก็บ่แม่นติดดอกก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงจักหน่อยนะ
<laughs> อ๋อก็เลยกักตัวเนาะ
เออเลยกักโต
โดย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 
แล้วบัดนี้ก็ เลยมาต่อบางนี่ เฮ็ดเป็นผักตัวนั้นนี่สิอันบ่เฮ็ดบ่ล้างถ้วยบ่ล้างไผ่
โอ้
นี่ว่าสิเฮ็ดอันรถมันก็ศิลวัตรเพิ่นว่าน้อยโพด ต่อไปกี่น้อย แต่มื้อนี้สิบักกกเผาสองต้นนี่
โอ้ยตักก็ออก
ทำไม มันถึงหลังคาเนี่ยพอดี
โดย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  อีกบ่เฮิงเนาะเนาะพออันไหนก็แล้วเนาะ
เออ คือสิบ่ปานใดดอกบัดนี้
ในกัน
ทางในนี่บุกแล้วแล้ว
อันนี้สิเป็นข้างในพี่น้อง ใหญ่พอสมควรในเรือนครัวเนาะ
อืมสำเพื่อน
โอ้ทำเรือนหลังหนึ่งพุ่นเด้นี่
สำเพื่อนหลังหนึ่งเลย
ใหญ่เนาะพี่น้อง ว่านั่น ก็บ่แม่นเบิดน้อยๆเนาะ <laughs> โอ้
โอ้
ใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย
พอเบิ่ง
มาที่สร้างเพิ่นคือมาผู้เดียวบัดนี้
สร้างพนไปไปเก่งกอกไปเวียกเก่งกอก
อืมโดยโดย
ธรรมดามันมีมันมีอยู่สองสองสร้างนะ
สองสร้างว่าที่เฮ็ดนำกันนะ
สองสร้างพละสร้างจู้หนึ่งสองคน
โอ
เพราะว่าสร้างผู้พื้นกับมุ้งเนี่ยสร้างหนึ่งกับอันเฮ็ดโคน้อยสร้างสร้างอันนี้อันกอนี่โบกกับเฮ็ดลูกติ่งนี่แหละจบสร้างนะ
้ โดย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 
แต่มันเป็นงานเก็บก็จะหึงในจังน้อย ต้องทำงานในงานเก็บงาน อันนี้
อยู่บ้านมีบุญบั้งไฟบ่พ่อ
บ่มีนะจังหวะเพิ่นบ่อนุญาตให้เฮ็ด
อืมทุกปีทุกปีมีบ่
เรื่องอยากนี่ แต่ปีสองพันสิบเก้าลงไปผมมีเบิด
อันบุญบั้งไฟนี่นะ
บุญบั้งไฟ
โอ้
นี่เฮาจูดอยู่ในบั้งไฟก็ แห่ผมแต่แนวนี้เพิ่นบ่ให้เฮ็ดแล้วก็
โดยโดยโดย
บ่จักแนวเสร็จว่าแนวนี้ว่าสิเฮ็ดบุญนั่นแหละ
ถ้าเฮือนครัวแล้วแบบว่าเนาะแบบเดือนหกจังซี้เนาะอ๋อฉลองเฮือนครัวนี่
บุญ เออว่าสิฉลองเฮือนครัวนี่ ฉลองกันทางนี่สมมุติว่าทางเฮาเฮ็ดหมด
อ๋อ
ปากวัดนี่ก็สิฉลองทางเลยแต่ว่าจัก
โดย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  ไกลไกลบ่พอทางนี่เราสิย่างไปเบิ่งอยู่
นี่นี่นี่เฮ็ดเฮานี่แหละแจวัดนี่ไปย่างไปเบิ่งนำกันซะ
อ๋อ ไปเบิ่งเลยเนาะพี่น้อง
เออนี่ในแจวัดนี่
ทาง
กำลังบุกอยู่แนวนี้ฮะ
เพราะบ่ยาวยังบ่ได้เห็นทาง
อืม โอ้ยบ่เลิกง่าย มื้อนี้ยันรับสองโมงอย่างที่แล้ว
โอ้โดยโดย เดี๋ยวก็สิไปเบิ่งทางเด้อพี่น้อง ทางคอนกรีต กินข้าวกินน้ำแล้วบ่จ้ะพ่อมื้อนี้
ฮะ
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ยังบ่ได้กินครับ มากินอยู่เฮือนบ่ ไปซื้ออันลาบเส้นมากิน
โอ้โดย นักเรียนเลิกแล้วเนาะบัดนี้ เรานึกว่าเฮ็ดอ๋อเพิ่นเฮ็ดแต่แซวอยู่เนาะ
อืม
โทษเจ้าหลับ
เอาไปเบิ่งเลยก็ได้
อ๋อล่ะพี่น้อง กำลังเฮ็ดน่ะโอ้
แล้วโทรบอกสติมมันเฮ็ดลาบให้ได้ไหม
นี่เด้เนาะพี่น้องหนทางคอนกรีตที่
เอาสามถุง
อ๋อคักเฮ็ดคักอีหลีเนาะพี่น้อง
เออสุกแน่ดิบแน่
บ้านเพิ่นเนาะ ร่วมแรงร่วมใจกันเนาะพี่น้องบ้านไทยเพิ่น
โอ้ยสิแล้วเนี่ย บุกนัก
บ้านฮักก็เห็นน่ะมาอยู่ไทย
โอ้พอบ้านก็
<laughs>
ก็มีเวียก
งานหลาย
โอ้ใกล้ครึ่งเลยดิ
กินนี่พัสมากินนี่ กินนี่ก็มาสัมภาษณ์กินนี่
อ้าย อ้ายเรา
นี่แหละบอ
อ่ะอีกแล้วกินนี่ฮะ
อ้ายเราเอง <laughs>
อ๋อเจ้าซอกของเจ้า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 มีของเจ้า
ฮะ อ่าเนาะพี่น้องอ๋อเฮ็ดได้จักมื้อแล้วอันนี้ อ๋อ อยากได้เด้เนาะพ่อ
อืม
อยากได้อยากได้เรียนอยู่บ้านเด้
เออหากได้เท่าใด ร้อย ห้าคุ้ม ห้าแปดสี่สิบ
เฮ็ดได้จักมื้อแล้วนะ
เฮ็ดเศร้าเศร้ามื้อ
อ๋อ
ประมาณเศร้าเศร้าเศร้าสามมื้อนี่แหละเศร้าสามมื้อนี่
โอ้โดยโดยโดย จักยามใดเด้สิได้บ้านเรา
เออคอยเป็นคอยไป สมมติก็ยังยำได้สิแล้วเพื่อนแหละ
ก็เฮ็ดไปทีละหน่อยทีละหน่อยเนาะโดย
มื้อหนึ่ง อันนี้เท่าไหร่ล้านห้าเมตรเท่าไหร่นี่ ห้าเมตรเจ็ดสิบ ห้าเมตรเจ็ดสิบ ถ้ากว้างมัน
โดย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  เฮ็ดหาเฮ็ดได้ซะปลายมื้อ พู้นเนาะพี่น้อง เราคิดว่าเอาแต่เฉพาะเนี่ยเอาแต่ค่าวัดไปนะ
โบ้แล้ว ต้องเอาสุดแหละ
<laughs> อ๋อ สำบายเลยอะเนาะ
เพื่อสิแล้วนี่บ่ง่าย
เฮ็ดแบบคอนกรีตเลยบ่แม่นทางยางบักตอย
โอ้นะนะสาวเส้นพุ่นนี่มาเบิ่ง
ซาวเซนพู้นพี่น้องความหนาเพิ่นน่ะ
บ่ได้นั่นเลย
เฮ็ดแบบอยู่มั่นคงหลายๆฟ้าหลายปีนะ บ่ได้เฮ็ดแบบว่าลาดยางอย่างเดียวแบบ คอนกรีตเลย
ยืมมารถยืมมารถนะมาแล้วใส่เพิ่น
โอ้คักคักคัก อยากได้เที่ยวอยู่บ้านเด้ <laughs> ก็คักคักแล้วบัดนี้เนาะเห็นแม่เลาส่งให้อยู่นึกว่าบ้านเรานึกว่าบ้านคำเฒ่าแล้วน่ะ
โอ้
อ๋อเราแบบ นึกว่าบ่ยัง
ทำ
นึกว่าบ่ได้เฮ็ดได้คักปานนี้
ทำให้เครือก็ว่าเอ้ยไปก่อนว่าแนวเสียน
โอ้โดยโดยโดย
นั่นดอกว่า
คักแหล้วเนาะอันนี้ก็หน้าบ้านไผหน้าบ้านมันก็ไผมีเงินมีคำก็เทเอาบัดนี้
อืมโอ้ เออ
เทเฉพาะทางหลวงไปก่อน อืม คักอยู่ ก็มีส่ำนี้เนาะพี่น้องอันที่บ่ยาวก็รีวิว อ่าถ่ายคลิปทางลงให้อัน ผู้เป็นแม่ที่เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพู้นน่ะเนาะคือ คือว่า เป็นหมู่บ้านพัฒนาแล้วนะบัดนี้นะ
อืม
บ่แม่นบ้านหนองม่อนเปลี่ยนชื่อหมู่บ้านโลดบัดนี้ <laughs> ชื่อเปลี่ยนชื่อหมู่บ้านอ่าบ้านหนองม่อนพัฒนาโลด <laughs>
เออบ้านพัฒนาได้หับมาหับมาหลายปีแล้ว
แม่นบ่โอ
หับมาหลายปีแล้ว
้
หับมาหาปีเลย
โอ้โดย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  ในอ่านักเรียนก็กำลัง
แล้วก็เจ้าเขามาส่งเด้อ
เลิกโรงเรียนมาเนาะพี่น้อง
ให้เราเขาเอาเขามาในจักสิบพัน
อ่าเป็นข้าวต้มขนม <laughs> ที่แม่แก้วอัน
เออ
พ่อสุกเพิ่นนั่นให้มาแจกมายายเนาะพี่น้องเต็มอยู่
เออไป ป้าไม่ได้มากินข้าวอยู่
<laughs> โดยโดยโดยพ่อ อ่าก็ โอเคนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คือบ่ยาวก็มา รีวิวทางให้อัน พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งหลายๆคนเนาะว่าหมู่บ้านเพิ่นก็โอ้พัฒนาหลายพี่น้องเอ้ยบ่ยาวก็ จักสิมีโอกาสได้บ่เนาะทางหมู่บ้านบ่ยาวนะที่อัน สิได้ อ่าเที่ยวทางแบบคอนกรีตแบบนี้เนาะ อืมที่อัน กำลังเริ่มก่อสร้างแบบคือเพิ่นแบบ เป็นใจกันเลยนะพี่น้องร่วม ร่วมแรงร่วมมือกันเลยเนาะ โอ้ แล้วก็เพิ่นสิมา เกี่ยวมานี้เนาะพี่น้องทาง เกี่ยวมานี่เกี่ยวมานี่ หาสิเฮ็ดได้ซาวมื้อ อืมได้ขนมบ่ได้ขนมบ่สบายดีน้องละ <laughs> เนี่ยเนาะพี่น้องอ่าทาง บ้านหนองมอนเพิ่นกำลังสร้าง เทคอนกรีตอยู่ ก็โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้อ่าบ่ยาวกะ มารีวิววัดแต่ก็อ่ามีทางนำเนาะพี่น้องก็ บ่ยาวก็สิได้จบคลิปลงแล้วเนาะแต่ก่อนสิจบก็บ่ยาวก็อ่า ฝากกับพี่น้องคอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่ยาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องแต่ก็สำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณ อ่าทางแม่แก้วพอสุขเนาะที่ไว้วางใจให้บ่ยาวได้เป็นสะพานบุญให้เพิ่น จนมาถึงทุกมื้อนี้เนาะก็ ต้องขอขอบคุณคุณแม่กับพ่อหลายๆขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขกายและสบายใจอายุมั่นขวัญยืนคิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนานอนหลับก็ขอให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้เจ้าได้เงินแสนเด้อสาธุ สำหรับคลิปนี้บ่ยากก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่นี่
ไปพูดแล้วว่าเพื่อนฮะ
ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่ยาวตลอดตลอดมาเนาะ บ่ยาวก็มีกำลังใจเลยทำดีต่อไปพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็ได้จบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะแล้วก็สิได้มาอัปเดตให้แม่เลาเบิ่งอีกเทื่อเนาะหลังจากที่เพิ่นเฮ็ดแล้วพู้นแหละพ่อแม่พี่น้อง ทางทีมงานเราก็นั่งท่าบ่ยาวนั่งเฮ็ดหน้าสลอนอยู่เนาะพี่น้อง <laughs> แต่ละคนเฮ็ดหน้าหน้าสลอนอยู่เนาะเพราะว่าเพิ่นหิวข้าวพ่อแม่พี่น้อง หิวข้าวเฮ็ดหน้ายากแค่บ่ยาวอยู่ไปไปกินข้าว กินข้าวเฮือนนั่น พ่อใหญ่บ้าน จักพอเราซื้อหยังมาแล้วเราเชิญไปกินแหละ ไปกินน้ำเหล้านะพอกันพอจันกำลังหิวข้าวอยู่เนาะ บ่ยาวก็หิวคือกันพ่อแม่พี่น้องก็ยังบ่ได้กินข้าวเช้า
อ๋อยังไม่ได้กินข้าวเช้าเนาะออกมาแต่เช้า
แม่นๆ นี่ก็เที่ยงเลยพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็อ่าจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะอ่า บ่ยาวกับอ่าทีมงานก็สิขอกลับสบายดีเด้อบัดนี้อ่าสบายดีเด้อทีมงานโดยโดยโดย
ๆสบายดีสบายดีพี่น้องน้อง